ครับผมยังไงก็เข้ามาติดตามกันด้วยนะครับ ฝากติดตามช่อง MU9 กันด้วยนะครับ กดไว้เยอะๆ คอนเทนต์ดีๆ ทั้งนั้นเลยนะครับ สนุกด้วย ฝากติดตามเยอะๆนะครับ ก่อนออกไปกดด้วยนะครับ
ครับ ฝากช่องพี่ไอซ์ด้วยนะ
ฝากช่องไอด้วยนะครับ
ครับ
อ่ะกด MU9 แล้วด้วย MU9 แล้ว แวะไปดูช่องไอสารวัตรด้วยนะครับ ยังไงฝากเอาไว้ด้วยทุกช่องเลย ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ วันนี้พบกับแอดมินเอ็มนะครับ วันนี้จะพาไปบุกบ้านยายจำลองนะครับ บุกบ้านยายจำลองมีเซอร์ไพรส์ยายจำลอง ทางไหนเนาะแอดยังไม่เคยไปนะครับ บ้านยายจำลองนี่ครั้งแรกนะครับ ไม่รู้จะไปถูกหรือเปล่าครับโอ้บรรยากาศดีมาก ที่กกอกนะครับ ช่วงเช้า มาถือว่าเนาะ กกขามพะนะ เห็นย่าน้องอาชีบอกว่า ที่มีกกบักขาม นี่ละมั้งกกขามเนี่ย กกขามนี่บอกว่า น่าจะใช่นะครับเนี่ย แม่นัว เดี๋ยวขึ้นไปดูนะครับ ใช่บ้านป้าจำลองหรือเปล่าแอดมินก็ไม่เคยมานะครับ เดี๋ยวลงไปดูกันนะครับผม ถึงแล้วนะครับ บ้านยายจำลองคนสวย อาบน้ำมันก็แล้วนะครับบ้านนี้ อาบน้ำเพิ่งเสร็จ
เดี๋ยวห้องน้ำมันจะเปิดโฮมสเตย์
อ๋อนี่ห้องน้ำเนี่ย ผมเพิ่งหัวเคยมาเสือแรกเลยเนี่ย ดูครับบ้าน
บ้านคุณยาย
คุณยายนะครับทำไม ก็โอ้หลังไงเถอะ
ไหน
เปิดไฟหน่อยมืดจัง ขออนุญาตเข้าบ้านยายรองนะครับ นี่ครับ สวยงามมาก พอดี พ่อน้องนัทถูกหวยนะครับที่ยาย ไปขอครับก็เลยฝากเงินมาให้
ค่ะ
พ่อหมอนัท
หมอนัทนี่อายุเท่าไหร่คะ
30ครับ
30ยังแจ๋ว
ครับ
ผู้หญิงกับผู้ชายบ้านเนี่ย
ผู้หญิงครับ
ค่ะ
อายุเท่ากันกับเอ็มเป็นเพื่อนกัน
เจ้าเคยเห็นเขาอยู่บ่
ครับ
ค่ะ เป็นข้ออยู่บ่จ๊ะ
เห็นครับ ขอบคุณนะครับอวยพรด้วย
ค่ะ อัน
เอาเนี่ยโดนๆจากนั้น
ถูก ค่ะ ขอขอบคุณน้องนัทผู้ใจดี แล้วก็ผู้มีโชควาสนาฟ้าลิขิตให้เจ้าเป็นคนดี เพิ่นถึงให้เจ้า ขนาดยายจำลองนี่ก็เห็นสองนะเห็นสองแต่ว่าคน
เห็นใครเห็นมันนะครับ
มีบุญมีวาสนาแล้วโชคจะมาถึงเจ้า รอบนี้ก็ให้เจ้าเบิ่งดีๆเด้อ
ได้ลงคลิปไปแล้วเมื่อวาน
จ้าแต่ว่ายายก็ขอให้เจ้ามีความสุขความเจริญอย่าเจ็บอย่าจนเป็นคนดีให้ยายคิดฮอดคิดถึงตลอดไปเด้อแต่ว่าบ่เคยเห็นหน้า แต่เจ้าก็มาบ้านกกอกหน่อยเด้อ
ครับ เห็นว่าเขาจะเอารถแห่มานะรถแห่จะเอารถแห่มาให้ยายจำลองเต้นด้วย
ฮะ โอ้ยบัดนี้แหละเนาะยายสิได้เห็นเนาะ
ครับ
คิดฮอดแล้ว แต่ยายก็เมื่อคืนนี้ยายก็ฝันดีเหมือนกันนะ
ครับ
จริง แต่ว่าจังไดจังไดคอยก็ขอบคุณหลาย ๆ เด้อขอบคุณให้เจ้าชีวิตครอบครัวของเจ้าให้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้ายิ่งยิ่งยิ่งขึ้นมีความสุขมาก ๆ ขึ้นนะคะ
ครับผมขอบคุณครับงวดหน้าขอให้ถูกเยอะกว่านี้นะครับ
ขอบคุณ แล้วก็ช่องเจ้าช่องนะคะ
MU9 Channel ครับ
แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ MU9 Channel นะ น้องเอ็มนะคะ
ครับ
ค่ะ แล้วก็อย่าลืม
ฝากมีอะไรฝากไหมครับ
ฝากช่องยายจำลองสหายลุงพล
อ๋อยายจำลองสายลุงพลนะครับเข้าไปกดไลค์
ค่ะกดไลค์กดแชร์กดเบิ่งให้ในเด้
Subscribe ด้วยนะครับ
อ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
อะไรนะสวัสดีค่ะ ฝาก
กด
ช่อง
MU9 Channel
MU9 Channel ด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ